สวัสดีนานานักตกปลาทุกๆท่านนะครับ พบกับเราช่องหัวล้านฟิชชิ่งฮะ
คือฟ็อกไทยแลนด์
วันนี้เราอยู่ที่อ่างมวกเหล็กกันฮะ วันนี้ก็ มากับ หัวหน้าเผ่าฮะ
น้าชัวเรานะครับเป็น
น้าชัวฮะน้าชัว
หัวหน้าทีมของทีมงานฟิชชิ่งหัวล้านเราเองนะครับ
หัวหน้า ทีมงานหัวล้านฟิชชิ่งฮะ แล้วก็มีน้าปองนะฮะ ส่วนผมน้าใหม่หัวล้านฟิชชิ่ง วันนี้เราก็อยู่กับน้าโอมด้วยฮะ มีน้าโอม ก็ฝากน้านะติดตามกันด้วยนะฮะ
แล้วก็เป็นหมายตกปลาอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ
อ่าตกปลาในดินฮะ
เป็นหมายที่สวยที่เป็นหมายธรรมชาติแท้นะครับ
ครับ
บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดี เหมาะสำหรับพักผ่อนแล้วก็ตกปลา
โอมพูดอะไรหน่อยฮะน้าโอม
พูดอะไรหน่อยนะ
อ่าน้าอมเข้ามา
ผมมาได้เสมอ
ทักทาย
มาได้ครับ หมายอามุเล็ก
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาหาได้นะครับ
เป็นช่องเล็กๆช่องใหม่ฮะเพิ่งหัดทำครับ ก็ฝากน้านาช่วยติดตามด้วยฮะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยฮะ ทีมงานหัวล้านฟิชชิ่งฮะ
นี่ฮะ โหลาวิกิ้งนี่
<laughs> โลโก้อยู่นี่ใช่ไหมโลโก้อยู่นี่
ซึ่งก็ เป็นช่องใหม่น้องใหม่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม
อ่ะยังไงก็ฝากน้านาติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ หาผลงานมาให้น้านาได้ชมกันนะฮะ
จบจบจากคลิปนี้ไปไหนต่อ
จบจากคลิปนี้
เดี๋ยวไปตามดูเอาเอง
เดี๋ยวติดตามต่อไป
เดี๋ยวให้นานาตามรับชมดีกว่าฮะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันฝากนานาติดตามด้วยฮะ เดี๋ยวจะทำ ออกมาให้ดีที่สุดฮะ เดี๋ยวรอ
ตอนเย็นค่อยส่งงานอ่า
อ่า เดี๋ยวรอตอนเย็นๆฮะ เดี๋ยวส่งงานให้ดูครับ อันนี้โดนยี่สกแล้วฮะ คาดว่าน่าจะเป็นยี่สกนะ
ถวายถวาย
ไม่อยู่ข้างหลังมานี่เลย นะปอมร้อยนะปอมหมดเลยอ่ะ ยกนี้หน่อยดิ
อ้าวยี่สกกินนะฮะตอนนี้ชะโดก็กินครับ
ร่วงเลย
ขาดมั้งเบ็ดขาด
ลุ้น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 
เฮ้ยอย่าไปต่อ
โอ้เบ็ดขาดทางมันอยู่เนี่ย โอ้โห
โดนแล้วครับ ตอนนี้โดนแล้วฮะ
แล้วเดียวขึ้นมาก่อน
เบียดมาได้ไหมนะผม
อย่าไปต่อ มันฉันอ่อนล้างไม่ได้เลยอ่ะ ต้องตามอ่ะ
จะเข้าหาตอนนี้นะฮะ
เหี้ย กลับมา
เป็นโดนที่ตก
มาแล้วมาแล้ว
ครับใส่สวย
ดูเบ็ดถือเฉยนะ
อันนี้มี
ไปให้มันมาใกล้ๆเราสวิง
หลานนะครับดูมือตักนะครับ
อันนี้เป็นยี่สกฮะ
พ่อ
โอ้
ขาขาเมื่อยแล้วเนี่ย
ยายา ยี่สก
เห็นตัวแล้วฮะยี่สกฮะ ใสสวยด้วย
สวยครับสวยมีโผล่ขึ้นมาแล้ว นาโอมโดนแล้วครับนาโอมตอนนี้
อืมเป็นลายแล้ว
ตำระเบิดครับอ่างมวกเหล็กครับผม
รับระเบิดสิบสองบนชักเยอะ
ไม่กินคันใหญ่นะฮะกินกินคันเล็กครับ
ไฟนี้ดูน่าจะมี สามถึงสี่นะครับ
ประมาณกี่โล
สี่โลประมาณสี่กว่ากว่าครับ
สาม สามสี่สี่แน่นอยู่นะ
สามกว่าได้อยู่ฮะตัวนี้
นี่มาดูอุปกรณ์ดีกว่า นี่
มันมันต้องเอา เอาขวดอะมาวางแล้วก็ถ่ายอะนะ
ชุดปลายสาย แล้วก็วิ่ง นี่เหยื่อไม่ทันแตกเลยแดกแล้วครับ อันนี้รู้สึกว่า
เบอร์หนึ่งจีนุ เต็มปาก
<laughs> เบอร์หนึ่ง นี่
โอ้ตัวโอ้นิดเดียวเอง
อุ้ยอันนี้ศูนย์จุดแปด
อ่าศูนย์จุดแปดด้วย
เนาะ
ศูนย์จุดแปด
ฮะ
เออยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์กันโชว์โชว์ตัวเบ็ดกัน
นี่
ตัวนิดเดียว
ศูนย์จุดแปดแล้วก็วิ่ง
เนี่ย
ยังอยู่
ไปยี่สก เช้าเช้า เราระเบิดสุดสองคนครับเยอะ นี่แดก
ฟินครับ
เดี๋ยวรอชมตัวต่อไปฮะ
แดกแน่นอน เราระเบิด ไว้ใจได้เสมอ ดูตีให้นานาเขาดู เป็นยังไง
ตัวที่สองมาแล้วฮะ
ไม่ทันเดิมเปล่า
เดี๋ยวครับเริ่มมาแล้ว
นางฟ้าครับตัวนี้นางฟ้าฮะ
นางฟ้าใสสวยครับ
โดมเดี๋ยวผมยกให้เอาละ
นางฟ้าใสสวยนางฟ้าใสสวยครับ มาแล้วครับนางฟ้าใสสวยครับ นี้มาแล้วน่าจะมีแปดถึงโลนะน่าจะมีหลักโล
จะเพจจะไล่นี่
มันไล่ปลาน้ำทำไม
มาแล้วครับเรียบร้อย
ใช่
มากครับ
ตกตกให้น้าเขาดู
เออ
ทำระเบิดอีกแล้วครับ
ใสสวยมากเลยครับที่อ่างมวกเหล็กนะครับ
กินกินไล่ติดติดกัน รอดูตัวต่อไปดีกว่า
ฝากไว้ด้วยฮะหัวล้านฟิชชิ่งฮะ
ช่องเล็กๆนี่นี่เดี๋ยวกด subscribe ตรงนี้เลย subscribe
ไม่ลึกไม่ลึกเขาลงไปแล้ว แต่ตรงหญ้าน่ะไม่ลึก
มาอีกตัวแล้วครับนางฟ้าอ่างเหล็ก
อ่างเก็บน้ำพวกเหล็ก
เอาละ มีตู้ลอยแล้วครับต้องลง
ลงไปเลยนะชัว
สวย อ้วนอ้วนเอาเปิดเปิดแล้วเลยเปิดเปิดแล้ว เอา ใหญ่นะใหญ่ครับตัวนี้แต่พันสายครับต้องลง ต้องหัวหน้าเผาลง ลงนะชัวลง
อ้าวเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วไม่ขึ้นแล้ว
ติดสลายติดสลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลอยก่อน
กดครับกด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะชัวขึ้นข้างหน้านู่นเห็นไหม
สวยมากเลย
สวยครับใสสวยตัวนี้
มาแล้วมาแล้ว
ออกยังออกยัง
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วครับออกแล้ว ออกมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบาเบาเบาครับเบา
โอเค
พวกเลยครับ สวยสวย
อุ้ยไซส์ใหญ่มากเลย
ตัวนี้ต้องมีถึงสองห้าสามนะครับ
สามโลประมาณสามโล
ลบก่อน
ลำระเบิดครับมีตัวเป็นโดน
โอ้โหนี่
โอ้ยมือนะเนาะ
ดูมือครับดูมือ
โอ้สวยมากครับตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่มากใหญ่มากครับ
นะอม โชว์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ศูนย์จุดแปด
ดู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 ตัวเบ็ดครับดูตัวเบ็ด
แปดจุดศูนย์ครับเบอร์เบอร์แปดจุดศูนย์
ศูนย์จุดแปดทำงานอีกแล้ว
สวยมากฮะตัวนี้
กดถ่ายรูปภาพด้วย
ทำระเบิดสุดสอง
กดนี้
ตัวใหญ่
มาก
เชื่อเข้าใจแผล
โอเค
ได้ฮะ อ่าโอเครอชมตัวต่อไปครับ
เอาแล้วต่อไปเนี้ยมาดูนะปอแปะปอแปะแน่
ขวา
ซ้ายขวากลาง
ไหว
ว่ายน้ำมาเลย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยตัว
ยืนตะวิ่งไปเร็วเร็วนี่เร็วเร็ว้
สวยครับสวย โอ ยไซส์งามไซส์งาม
โอ้
มาแล้วครับนะชัวโอ้โห ชกปลาได้แล้วโอ้โห
นี่ครับ
มาแล้วครับนะชัว
ในที่สุดก็มา หลังจากปลาหมอมาก่อน
หัวหน้าเผ่าจัดแล้วค่ะ
ตอนนี้บ่ายสองกว่าครับนะนะฝนตกเพิ่งหยุดครับ เหลือเวลาอีกสามสี่ชั่วโมงฮะ เราชมว่าปลาจะกินอีกไหมฮะ เปียกหมดเลยครับตอนนี้ รอชมต่อไปครับ ถึง
จะได้กลับบ้าน
ที่สิ้นสุดของคลิปแล้วครับวันนี้เนื่องจากฝนตกฮะ ฝนตกแรงมากอยู่ไม่ไหวครับ
สภาพอากาศก็ไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่ครับช่วงบ่าย
ครับผมวันนี้พายุเข้าครับ ก็ถือว่าปลาก็
แต่วันนี้ก็ได้ผลงานนะครับมีตัวกิน
ก็กินใช้ได้นะฮะเพราะว่าก็ได้หลายตัวอยู่ฮะ
ที่ที่ไหน
อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กฮะพวกเรา
ทีมงาน
ทีมงานทีมงานอะไร
เอ้า
หัวล้านฟิชชิ่ง
หัวล้านฟิชชิ่งครับ
หัวล้านฟิชชิ่งฮะก็ฝากด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยฮะ
นะท่านใดที่จะมาตกหมายธรรมชาตินะครับก็เชิญได้ครับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ
อ่า
ให้ดูเอา ดูเอาที่ว่าง
ก็เป็นอ่าเป็นที่หมายธรรมชาติก็ดูเอาว่าจะ
อ่า
ตรงไหนว่างก็ลงได้ครับ
ลงตรงไหนตรงไหนว่างก็ลงได้เลยครับเอาตามที่เราสะดวก
ครับ
ก็ฝาก
พี่ๆนะนักตกปลาด้วยกัน
กลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ไว้ด้วยนะครับนั่นนะ
ช่องช่อง
ฝากช่องไว้ด้วยครับ
ช่องช่อง
อ่าฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วย
หัวล้านฟิชชิ่งครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
อ่าน้าโอมีอะไรฝากไหมครับ
ฝากไหม
ฝากหน่อย
เรื่องเกี่ยวกับหมายตกปลาที่นี่ก็ไม่มีอะไรมาก
ฝาก อ่า
เรื่องขยะด้วยนะครับเรื่องขยะก็ช่วยกันดูแล
ไม่ไม่มีอะไรมากก็คือ
อ่า
เรื่องขยะ
ยังไงอะที่ว่างก็ดูเอา
อ่าที่บ้านก็ดูเอาฮะเพราะ
เนาะ
ใช่
ดูเอา
ว่าเป็นหมายธรรมชาติครับ
แต่ถามว่ามีคนอ่อยไหมมีก็มี
ก็มีครับ
ก็มีไหมอ่อยไหมอะไรบ้างก็ขอ
ก็ขอเขามั่งขอเขามั่ง
อ่
เขาลง
อะไรมั่ง
า
แทรกกันลงก็ได้ครับ
มาก็พูดคุยกันฮะน้ำใจ
เออ
ไม่แล้งน้ำใจฮะที่นี่
ขอได้ตกทุกคนครับ
เพราะว่า ปลาก็ค่อนข้างมีหลากหลายนะครับมีทั้งยี่สกปลานิลไซส์สวยๆนางฟ้างามๆครับ
อ่า อ่าแล้วเราก็มาสรุปแต้มฮะวันนี้ นี่คือผลงานที่เราได้วันนี้ฮะก็คือ ปลานิล ปลานิลสี่ยี่สกสอง ก็ปลาหมอตะกับก็หลายตัวอยู่ฮะเป็นสิบเลยฮะ
หลายตัวอยู่ครับครับ
วันนี้ก็ถือว่าผลประกอบการก็
ถือว่าสำเร็จ
โอเคใช้ได้ฮะ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับผม ก็ฝากช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ไปด้วยนะครับนะนะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
ไป
ทีมงานฟิชชิ่งหัวล้าน
แล้วแล้วเราก็ อ้าว ก็ต้องลาท่านผู้ชมไป
พร้อมสายฝน
พร้อม
พร้อม
พอ
ใต้ฝน
สายฝน
ใส่บอล
ไม่ไหวแล้ว
พอตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับฝนตกครับงั้นก็ลา
สายฝนโปรยปลายมาเปียกแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ หนาวแล้วฮะ
อ่า
กันเลยครับ
เอาลาเลย
อ่า
อ่าลากันแล้ว
ผม
อ่าโอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ